คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำส่งเสริมให้ทำตามโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ด้วยความปรารถนาดีจากน้องแพนด้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในรูปแบบของเกม หนีฝ่าแดนน้ำแข็งนะคะ อ่ะ เข้าไปดูข้างในกัน วันนี้เราพกทุนมา 391 บาทนะคะ เดี๋ยวขอปรับเบ็ดไปที่ 6 บาทนะจ๊ะ วันนี้เรามาในรูปแบบของทุนน้อยเด้อ 391 บาทตีไป 400 แล้วกัน โอเคก็มาดูกันนะคะว่าเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่นะคะ จริงๆก็ตั้งเป้าไว้ในใจอยู่แล้วนะ เอาสักประมาณ 800 ก็คือ มากกว่า 2 เท่าอะไรประมาณนี้ มากกว่า 1 เท่า 2 เท่านั่นแหละ ก็ลองดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำสำเร็จหรือเปล่า หรืออาจจะได้น้อยกว่า ถ้ามันได้น้อยกว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่เราไม่ขาดทุนก็พอ ขอแค่ได้กำไรก็พอนะจ๊ะ ไปลองดู เกมนี้เห็นเขารีวิวมาอยู่นะคะ เวลาที่ โบนัสเขาทำงานเนี่ย ฟีเจอร์เขามันจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะไม่จำกัด การ spin น่ะแต่ว่าต้องเข้าติดต่อกันตลอดอะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะ ลองดูจากคลิปดู โอเค เดี๋ยวขอไปแบบไป10 บาท โอ้24 บาท เดี๋ยวลองดูจากเรานะจ๊ะ 6 บาท ไม่ไหม บางคนเขาก็บอกเงียบนะ <laughs> บางคนเขาก็บอกเกมนี้อย่างเงียบเลยอย่าไปเล่น มันแล้วแต่ดวงเนาะทุกคน มันไม่ได้อยู่ที่เกมเลย มันอยู่ที่จังหวะ ว่าเราจะมาตอนที่เขาแจกโบนัสหรือเปล่า โอเค อันนี้เราก็มาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเลยค่ะ อยากเล่นตอนไหนก็จัดตอนนั้นไปเลย
Nope.
<laughs> โอเค 64 บาทนะจ๊ะ มา 16 บาท โอเค ได้มา 80 แล้ว
Wow.
80 นี่ไม่ใช่น้อยๆนะคะ สำหรับ ทุนแค่นี้ก็คือเยอะอยู่นะคะ โอเค เพื่อนๆคนไหนนะที่อยากเล่นแบบเรานะ เกมสนุกๆเนี้ย ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ไปหาสมัครกันดูได้นะจ๊ะ นี่ก็มาเล่นให้ดูนะ ว่าเกมไหนเขาจะแบบว่าแจกเยอะหรือแจกน้อยอะไรประมาณนี้ ก็ ลองดูกัน โอ้ย จะเข้าไหมในวันนี้ <laughs> มันดูเงียบๆแฮะ เข้าไหม หรือปกติเราเล่นทุนเยอะแล้วมันแบบว่านี่มันทำให้แบบมองว่าค่าแบบนี้มันค่าน้อยอะปกติเราเล่นแบบ10,000ใช่ไหมเป็นทุน แล้วพอเราได้แต่ละทีก็ประมาณ 5,000 อัพอะไรประมาณเนี้ยแต่พอเรามาได้บาท2บาทอะรู้สึกว่ามันแบบ เพื่อ <laughs> แต่เราก็มาทำเป็น ตัวอย่างให้กับคนที่ อยากเล่นแบบทุนน้อยๆอยากรู้ว่าทุนน้อยแล้วมันจะได้ไหมหรือจะได้กำไรเยอะไหมมันจะมีโอกาสฟุกไหมอะไรประมาณนี้ เราก็ มาเล่นให้ดูแล้วจ้ะ ก็ลองมาดูกันนี่ ล่าสุดตอนนี้ก็เริ่มจะไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เริ่มจะล่อแร่แล้วค่ะเนี่ย มาอีกนะ ได้มา2 บาท ตอนนี้ทุนเราเหลือ137 บาทแล้ว มาหน่อยเอ้ย120 บาท มาอีก80 บาทโอเค โอเค เข้าโหมดโบนัสแล้วนะคะ โหมดโบนัสโหมดโบนัส 14 บาทคูณ2ตัวคูณจะเพิ่มขึ้นตาม เวลที่เราสปินได้นะ แล้วก็หัวใจตรงนั้นก็คือถ้าบางครั้งเราสปินแล้วมันไม่มีตัวอันไหนที่มันแบบว่าได้เงินนะ มันก็จะเสียหัวใจไปแล้วเราก็ ถ้าเสียไปหมดเราก็จะไม่มีโอกาสที่จะได้สปินอีกแล้ว อันนี้ก็จะมี2หัวใจ เห็นไหมแล้วก็จะมี2ตัวคูณก็คือคูณ2เนี่ยยอดเขาก็จะเก็บ ตามสีนะคะสีฟ้ากับสีชมพู ลักษณะประมาณนี้ อธิบายไม่เข้าใจก็ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> นี่ลุ้นไป ลุ้นไปพูดไปก็จะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องหน่อยนะ โอ้ย390แล้ว390แล้วโอ้ย18คูณ2โอเคโอ้ย444เลข444โอเค16คูณ3ไปจ้า ปังปังจ้า มา เอาอันนี้เสียหัวใจนะคะ ไม่มีโอ้ยเสียอีกแล้ว <laughs> ว่ามาเติมให้มันเต็มเต็มหน่อย และมี3อันละ โอ้14คูณ3เป็นเงินเป็นทองหมดค่ะมีค่าเยอะมีค่าน้อยก็เราก็ได้กำไรเนาะ เนี่ยตอนนี้อุ้ย360 บาท ตอนนี้เราได้กำไรมาน่าจะเยอะแล้วนะ น่าจะเยอะแล้ว โอเค มาตัวคูณเพิ่ม ตัวคูณเพิ่มโอ้หัวใจ พอโอ้หัวใจอีกแหละ น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ดอกสุดท้าย โอเค ดอกสุดท้ายไม่ได้นะคะ เราได้เงินรางวัลรวมมา 942 บาทนะคะ ก็ได้มา 1,079 บาท ก็ตีไปเราได้มาประมาณ 650 บาทนะคะ เพราะว่าเรามีทุนอยู่ 400 เนาะ เราก็ได้มาประมาณ 1,070 บาทก็นั่นแหละ โอเค ขอตัวไปถอนก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ จะมารีวิวเกมต่างๆให้ดูนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ